อันนี้คือวัด โคกศรีนะครับวัดบ้านเกิดแม่งอน ของสายันเดอะไทยบ้านนะพี่น้อง ทางไปให้ มัน ไปไปเล็กหน่อย ผีปลาหลอกครับแต่ก่อนเป็นผีปลาแหลกผีปลาหลอกขวามือนี่ เป็นมาสร้างเม่นทับแล้วครับนี่ตรงนี้ นี่คือศาลาที่สิมาทอดผ้าป่ามืออื่น เนี่ยตรงนี้ได้มาทอดผ้าป่ามากันที่วัดเลยครับ วัดโคกศรี พี่น้องเด้อวัดบ้านเกิดเมืองนอน เดี๋ยวก็มาเห็นในท่าน้ำกัน นี่คือศาลาโลกแก่ที่ทอดผ้าป่ามืออื่นครับ นี่คือบรรยากาศภายใน หมู่บ้านนะครับเด้อแต่ก่อนตรงนี้เป็นดินทรายต้นมะขามใหญ่อยู่ซ้ายมือนี่ เป็นดินที่เท่านี้แต่ก่อน เป็นดินทรายตัวนี้แหละ อันนี้ไปหายายคนหนึ่งก่อน
เงามากนะเงินผู้ใด
มึงคือผีก็หายซั่นดอก
กินเขาก็กล้วยค่าต้นเขาหัวคนหมดบ้าน โอ้ยแต่ลูกเบรกไปทางไหนลูกเบรกไปต้อง เอาใหม่บ่ โอ้ยมันจะไปได้ยังไง
วันนี้ก็จะได้จุดธูปจุดเทียนเนาะตาเข้าไปจุดไว้เจ้า
ถ้าตายออกจากปูนี่ล่ะปู เมามาหนึ่งได้คืนเงี้ยนไหมเหรอเนี่ย
<laughs> เมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียวก็
ลงตามลงตามเทียน
นายกก็มาแล้วมาต้องเมียหันกลับมาใหม่อีกด้วย
แสงเทียนส่องสองพันปี
เอาเอามาขึ้น
ที่พ่อจุด
เอาขึ้น
ได้จะดาบสิ้นสุดลงแล้วนะ หากสู่เจ้ายังโง่เขาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับรับทันที แสงเทียนโชติช่วงส่องสองพันปีที่พ่อจุด ไม่ได้ดับสิ้นสุดลงง่ายหรอกนะ ยังมีพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา พวกเรามาร่วมกันจุดเทียน ขอเรียกกัน อิมินา สกาเร วังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันเต นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัม สา มิตติยัมปิพุทธังสรณัง สามิตติยัมปิธัมมัง
มีอะไรเลยครับ ไปตลาดข้าวก่อน
สรณัง สามิตติยัมปิสังฆังสร
คนผู้งามผู้งามคือเก่าอยู่
ณังคัจฉา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ เราเจ้า ฮะ อ๋อครับผมครับ ครับ